คนเราทุกคนนะ ก็มีตาหูจมูกลิ้นกายแล้วก็ใจ ตาหูจมูกลิ้นกายนี่ มีไว้เพื่อรับรู้ โลกภายนอก ตาก็รับรู้รูป หูก็รับรู้เสียง จมูกก็รับรู้กลิ่นลิ้นก็รับรู้รส กายก็รับรู้สัมผัสที่เราโผฏฐัพพะ และไม่ว่าจะรับรู้โลกภายนอกอะไร มันก็ส่งมาที่ใจ ใจก็ ทำหน้าที่คิดทำหน้าที่รู้สึก แล้วคงจะสังเกตได้นะว่าเรารับรู้อะไรเนี่ย ใจก็มักจะเป็นอย่างนั้น เช่นถ้าเกิดเราเห็นภาพคนกำลังอดอยากหิวโหย ก็เกิดความรู้สึกเศร้า สงสารในใจของเรา ถ้าเห็นภาพอุบัติเหตุรถยนต์ ก็เกิดความ เสียวสยองหรือว่า หวาดวิตกในใจ ถ้าเห็นเด็กกำลังร้องไห้ ก็เกิดความรู้สึกเศร้า ในใจของเรา แต่ถ้าเกิดว่าเห็นภาพคนกำลังสนุกสนานรื่นเริง มันก็มีความยินดีเกิดขึ้นในใจ รับรู้อะไรเนี่ยมันก็ มีผลต่อใจของเรารับรู้ สิ่งที่เป็นลบ ใจก็พลอยรู้สึกลบไปด้วยรับรู้สิ่งที่เป็นบวก ใจก็พลอยเป็นบวกไปด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยการ รับรู้อะไรเนี่ย ก็เป็นสิ่งที่เราต้องใส่ใจ ถ้าเราอยากจะให้ ใจเราสงบ ใจเราเป็นสุข นะไม่ถูก แผดเผาด้วยความโกรธ หรือว่าไม่ถูก กดดันด้วยความเศร้า หรือว่าถูกกระตุ้นเร้าด้วยความโลภความอยาก อันนี้ก็ มันก็โยงไปถึงว่า เราเลือกที่จะอยู่ไหนด้วย ถ้าเราอยู่ในที่ที่สงบสงัดนะ ใจก็พลอย สงบหรือว่า สามารถจะเย็นได้ง่าย เพราะฉะนั้นเนี่ยธรรมะข้อหนึ่งในโอวาทปาติโมกข์คือว่า พึงนอนและนั่งในที่สงัด ในที่ที่สงัดที่ที่เป็นรมณี มันก็มีส่วนน้อมใจให้ สงบไปด้วย รวมทั้งการรู้จักใช้หู ใช้ตา ใช้จมูกเนี่ยให้เป็น ต้องรู้จักเลือกรับรู้สิ่งที่มันจะ เกื้อกูลต่อการสร้างกุศลธรรมขึ้นมาในใจ แต่แล้วก็ตามเนี่ย เท่านั้นมันยังไม่พอนะ เพราะว่าการรับรู้ของเราเนี่ย บ่อยครั้งเนี่ย เราไม่ได้รับรู้ สิ่งที่เกิดขึ้น ข้างหน้าเรา อย่างที่มันเป็นจริง บ่อยครั้งเราก็ มันก็มีการ ตีความหรือปรุงแต่ง เราไม่ได้เห็น อย่างที่ รูป ปรากฏ เราไม่ได้ได้ยินอย่างที่ เสียงมากระทบหูเรา เพราะว่ามันมีการ ตีความหรือปรุงแต่ง ซ้อนนะ แบบเรียกว่า สนิทแนบแน่นเลยนะ อย่างเช่น เห็นคน กระซิบกระซาบต่อหน้าเรา เราก็อาจจะตีความไปว่านี่เขากำลัง พูดถึงเรากำลังหรืออาจจะถึงขั้นนินทาเรา แต่ความจริงอาจจะไม่ได้เป็นอย่างนั้น หรือว่า มีคนบางคนเนี่ย มองหน้าเรา จ้องเราเนี่ย เราก็อาจจะตีความว่าเขากำลัง หาเรื่องเราก็ได้ หรือเขากำลัง ไม่พอใจเรา แต่ว่าความจริงอาจจะไม่ได้เป็นอย่างนั้นก็ได้ แต่ว่าเราตีความไปแล้วนะ และส่วนใหญ่เราก็จะ ไม่ได้เห็นไม่ได้รับรู้ สดๆนะ หรือว่าอย่างที่มันเป็นนะแต่ว่ามันมีการ ตีความในทางบวกก็มีตีความในทางลบก็มี ซึ่งตรงเนี้ย บ่อยครั้งมันก็สร้าง ปัญหาหรือสร้างความทุกข์ให้กับเรา เพราะการที่เรา ไม่ได้เห็นอะไร นะอย่างที่มันเป็นจริงๆ มันมีการตีความ ในใจของเราหรือด้วยใจของเรา แล้วเราก็เผลอไปคิดว่าไอ้สิ่งที่ จิตมันตีความเนี่ยนะมันคือความจริง แต่บ่อยครั้งมันก็เป็นแค่ การปรุงแต่งหรือความคิดของเราเอง มีพระทิเบตนะท่านหนึ่งเนี่ยท่านเล่าว่ามีคราวหนึ่งเนี่ย ก็ จะเดินทางขึ้นเครื่องบินนะ ที่สนามบินเนี่ยเขาก็มีการตรวจเอ็กซเรย์ ข้าวของ โทรศัพท์ คอมพิวเตอร์ ระหว่างที่กำลังรอ ข้าวของของท่านนะที่กำลังผ่านการเอ็กซเรย์เนี่ย ท่านก็เหลือบไปมองเห็น ด่าน รักษาความปลอดภัยอีกด่านหนึ่งที่มัน เป็นด่านสุดท้ายเนี่ย แล้วก็สังเกตว่ามีเจ้าที่รักษาความปลอดภัยคนหนึ่งเนี่ยรูปร่างสูงใหญ่ มีหนวดเฟิ้มเลยนะ จ้องมอง มาที่ท่าน จ้องแบบ เขม็งเลยนะ ท่านเหลียวไปมองหลายครั้งก็เห็นว่าเขายังจ้องไม่เลิก ก็รู้สึกไม่ค่อยสู้ดีแล้ว หรือว่าคนนี้เจ้าที่คนนี้กำลัง สงสัยอะไรเราหรือเปล่าถึงจ้องมองแบบนั้น แล้วยิ่งเห็นเนี่ยเจ้าที่คนนั้นจ้องมองมากเท่าไหร่เนี่ย โดยที่ไม่มีรอยยิ้มเลยนะ ท่านก็เลยนึกในใจว่าเนี่ย เขาคงจะสงสัยเรา แล้วก็ยิ่งมองนะ เจ้าที่คนนั้นก็ยิ่งรู้สึกนะว่า เจ้าที่คนนี้เนี่ย หน้าเหี้ยม แล้วก็ ดูหยาบกระด้าง หน้าตารูปร่างนี่เหมือนมาเฟียเลย จู่ๆเนี่ยเจ้าที่คนนั้นเนี่ยก็โทรศัพท์ วิทยุนะวิทยุ พระทิเบตนี่ก็คิดแล้วสงสัยว่า คงจะต้องมีอะไรแน่เลย แล้วก็จริงด้วยนะ มีเจ้าที่คนใหม่เนี่ยเดินมา ที่ชายคนนี้ แล้วก็พูดคุยอะไรกันสักอย่าง แล้วเจ้าที่ที่มีหนวดเนี่ยก็ ชี้ มาที่ตัวท่าน พระทิเบตเนี่ยก็ใจเขาก็ไม่สู้ดีแล้ว เจ้าที่คนใหม่ก็มาพอมายืนแทน เจ้าที่คนแรกเนี่ยที่มีหนวดเนี่ย เจ้าที่ที่มีหนวดนั่นก็เดินตรงมาเลยนะ แล้วก็ เดินตรงมาที่ท่านนะแล้วก็ถามว่า คุณคือมิสเตอร์ยงเกใช่ไหม ท่านก็ตอบว่าใช่ มีอะไรเหรอ เจ้าที่คนนั้นก็บอกว่า ผมอยากจะขอบคุณคุณเหลือเกินนะ เพราะว่าหนังสือของคุณนี่ มันช่วยผมได้มากเลยนะ อยากจะขอบคุณจริงๆเลย เท่านี้แหละนะพระทิเบตก็ยิ้มเลยนะ แล้วเจ้าที่คนนั้นก็ยิ้มด้วยแล้วก็ เขย่ามือกันนะ เป็นมิตรเลยนะ ก็รู้สึกโล่งอกขึ้นมาเลยนะนึกว่าจะมีเรื่องอะไรอ๋อที่แท้ มาขอบคุณนะที่ได้อ่านหนังสือของเรา นะทีแรกนึกว่า จะมาสงสัยมาค้นตัวอะไรสักอย่าง แล้วท่านก็พบว่า ภาพของชายคนนั้นเนี่ยในสายตาของท่านมันเปลี่ยนไปเลยนะ จากคนที่มีสีหน้าเหี้ยม นะ กระด้างเหมือนมาเฟียเนี่ยกลายเป็นคนที่อารมณ์ดีนะใจดี สุภาพเรียบร้อยมีความเป็นมิตร แล้วท่านก็มาเอะใจนะเอ๊ะ ทำไมเนี่ย เรามองเจ้าที่คนนี้เปลี่ยนไป ทีแรกนี่เห็นเป็น คนเหี้ยมเลยนะคนหยาบแต่ตอนนี้กลายเป็น เห็นเป็นคนที่เป็นมิตรนะ มีน้ำใจ แล้วก็ มีความสุภาพนะ ก็คนคนเดียวกันนั้นนะ แต่ทำไมเนี่ย เห็นต่างกันเลยนะแบบตรงข้ามกันเลย หลังจากที่เขามา ทักทายแล้วก็มาขอบคุณ อันนี้ก็ มันก็เชื่อเห็นเลยนะว่าจิตของคนเราเนี่ย มันส่งผลมากต่อการรับรู้ ทีแรกเนี่ย พอเห็นเจ้าหน้าที่คนนั้นเนี่ย จ้องมองเขม็งเลยเนี่ย ที่จริงเขาก็ไม่ได้มีอะไรนะในใจนะ แต่ว่า พระทิเบตท่านนี้เนี่ยท่านก็ ตีความไปแล้วนะว่าเขาคง ไม่ชอบเราหรือคิดไม่ดีกับเรา นี่ตีความไปในทางร้ายแล้วนะ ไม่ได้เห็นอย่างที่เป็นนะพอตีความในทางร้ายว่าเขาคิดไม่ดีกับเรา ท่านก็เลยรู้สึกไม่ดีกับเขา พอรู้สึกไม่ดีกับเขานะ ไอ้ภาพของเขาที่เห็น ในใจของท่านเนี่ยมันก็กลายเป็นคนที่ ดูเหี้ยมนะ กระด้างเหมือนมาเฟียเหมือนอันธพาล แต่ว่า พอเขามีอากัปกิริยา ในทางที่เป็นมิตรนะมาขอบคุณมาขอบอกขอบใจ ความรู้สึกของท่านที่มีต่อเขาก็เปลี่ยนไปนะ แทนที่เห็นว่าเขา คิดไม่ดีกับเราโอ้ที่แท้เขาขอบคุณเรา พอรู้สึกดีกับเขานะ ไอ้ภาพของเขาเนี่ยในสายตาท่านก็เปลี่ยนไปเลยนะ กลายเป็นคนที่ สุภาพเรียบร้อยมีความเป็นมิตร อันนี้มันเป็นสิ่งที่ชี้เห็นเลยนะว่าคนเราเนี่ย บ่อยครั้งเนี่ย เรารับรู้อะไรก็ตามเนี่ย เราไม่ได้รับรู้อย่างที่มันเป็นนะแต่ว่ามีการตีความ และถ้าเราตีความในทางลบนะว่าเขาคิดไม่ดีกับเรา จิตมันก็ มีปฏิกิริยาตอบโต้ทันทีเลยนะ พอคิดว่าเนี่ยเจ้าที่คนนี้เขาคิดไม่ดีกับเราเนี่ยท่านก็รู้สึกไม่ดีกับเขา นะโดยอัตโนมัติเลย พอรู้สึกไม่ดีกับเขาเนี่ยไอ้ภาพที่ ท่านเห็นเนี่ย ภาพของเขาที่ท่านเห็นเนี่ยมันก็กลายเป็นภาพของคนที่ นะดูดุร้ายดูเหี้ยม มีการเติมแต่งนะมีการใส่สี และนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะกับคนเรา เกิดขึ้นกับเราในชีวิตประจำวัน เรารับรู้อะไรเนี่ย เราก็ไม่เคยรับรู้อย่างที่มันเป็นนะแต่ว่ามีการตีความ ถ้าตีความในทางบวก ก็ดีไปถ้าตีความในทางลบ ก็เกิดความวิตกเกิดความกลัวเกิดความเครียดเกิดความขุ่นมัว แล้วพอใจมีความวิตกมีความขุ่นมัวนะ มองอะไรออกไปเนี่ย มันก็เห็น แต่ภาพในทางลบ นะ คนคนหนึ่งเนี่ย ก็ถูกมองว่ากลายเป็นคนที่เหี้ยมนะกลายเป็นคนที่ กระด้าง นะ แต่พอใจมันเปลี่ยนไปนะความรู้สึกที่มีต่อคนคนนั้นเปลี่ยนไป ให้ภาพที่เห็น หรือว่าภาพที่มองออกไปเนี่ย มันก็เป็นอีกแบบหนึ่งตรงข้ามกันเลย ผู้อย่างนี้คือว่า ไม่ใช่แค่ว่าเราเห็นอะไร ใจก็เป็นอย่างนั้นนะ ในทางกลับกันเนี่ยใจเราเป็นอย่างไรเนี่ย มันก็เห็นโลก ไปในทางนั้น ใจเราขุ่นมัว ใจเรา มีความเครียดหรือมีความรู้สึกเป็นลบ โลกที่อยู่รอบตัวเราหรือคนที่อยู่ข้างหน้าเรา มันก็ถูก เติมแต่ง ให้เป็นลบไปด้วยมีการใส่สี นะ แต่ถ้าเรารู้สึกบวกกับเขานะ ไอ้ภาพที่เห็นมันก็เปลี่ยนไป นะกลายเป็นบวกไปด้วย อันนี้คือ สิ่งที่เกิดขึ้นกับเรานะตลอดเวลาเลยก็ว่าได้ โลกเป็นอย่างไรเนี่ย มันก็อยู่ที่ใจของเราว่าเป็น อย่างไรด้วยนะ มันบ่อยครั้งเนี่ยเวลาเรารู้สึกว่าโลกมันหม่นหมอง ผู้คนไม่น่ารักเนี่ยน่าเป็นเพราะว่าใจเราเนี่ย นะหม่นหมองหรือว่าใจเรามี ความรู้สึกที่เป็นลบก็ได้ นั้นก่อนที่เราจะไป ตัดสินไปวิพากษ์วิจารณ์ หรือไปมองว่าโลกมันแย่ บางที เราต้องกลับมาดูที่ใจของเรานะ ว่าใจเราเนี่ยนะ มันมีการ เติมแต่ง รูปที่ได้เห็นเสียงที่ได้ยินหรือเปล่า ในปฏิจจสมุปบาทเนี่ยมันจะมี ปัจจัยการตอนต้นแล้วที่บอกว่าเนี่ยอวิชชาเป็นปัจจัยให้เกิดสังขารสังขารเป็นปัจจัยให้กับวิญญาณเนี่ย ที่พูดมาเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ชี้ว่าสังขารเนี่ยมันปรุงแต่งวิญญาณอย่างไร สังขารในที่นี้คือการปรุงแต่งหรือความรู้สึกนึกคิดในใจ อารมณ์ที่เกิดขึ้นในใจ มันก็ไปปรุงแต่งการรับรู้ ไม่ว่าจะเป็นการรับรู้ทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายหรือแม้แต่ทางใจ ถ้าใจ มีความรู้สึก ในทางลบเช่นคิดลบหรือรู้สึกลบกับใคร ก็จะเห็นภาพคนคนนั้นเนี่ยในทางลบไปด้วย เห็นเป็น คนที่กระด้างเป็นคนที่เหี้ยมเป็นคนที่ไม่น่ารัก แต่ถ้าใจเนี่ยนะมีความรู้สึกเป็นบวกนะ ก็จะเห็นเขาเนี่ยเป็นคนที่เป็นมิตร เห็นเขาสุภาพนะ อันนี้ก็ไม่ต่างจาก เรื่องของคนผู้ชายคนหนึ่งนะที่ ไปพักในโรงแรมเนี่ย แล้วก็ ถอด สร้อยคอนะสร้อยทอง พร้อมกับพระสมเด็จราคาแพง ไว้ที่ หัวนอน ตื่นขึ้นมาเนี่ยไม่เจอ ไม่ใช่ตื่นขึ้นมานะ ออกไปทำธุระตอนเช้าออกไปออกกำลังกาย กินข้าวเสร็จก็กลับเข้ามาในห้อง สร้อยหาย เอ๊ะใครเอาไป สงสัยนะพนักงานทำความสะอาด เพราะว่าในช่วงนั้นเนี่ยมีพนักงานทำความสะอาดที่เข้าไป จัดเตียง ก็ตามหาว่าใครเป็นพนักงานทำความสะอาด พอเห็นเขาเนี่ย ก็ปักใจเชื่อเลยว่าเขาเนี่ยขโมย เอาสร้อยคอไป แล้วก็เฝ้าสังเกตนะ ผู้ชายคนนั้นเนี่ย ดูท่วงท่ามีพิรุธ แววตาก็มีพิรุธ ไม่กล้าสบตาเขา ใช่แน่ๆเลยนะ เอาสร้อยคอเราไป แต่ปรากฏว่า ตอนสายๆหรือตอนบ่ายเนี่ยปรากฏว่าเจอนะ เจอสร้อยเนี่ย มันตกอยู่หลังเตียง พอรู้ว่า ชายคนนั้นเนี่ยพนักงานทำความสะอาดไม่ได้ขโมยไปนะ ก็เห็นเขา ในภาพใหม่เลยนะก็น้ำเสียงเขาก็ไม่มีพิรุธอะไร นะก็พูดจาดี อากัปกิริยาก็ไม่ได้ผิดปกติอะไร ภาพของพนักงานทำความสะอาดเปลี่ยนไปเลยนะ จริงๆก็ไม่ได้เปลี่ยนไปหรอกเขาก็เหมือนเดิมแหละไม่ว่าตอนเช้าหรือตอนสายหรือตอนบ่าย แต่ที่เปลี่ยนไปคือใจนะ ใจของผู้ชายคนนั้นเนี่ย ทีแรกเนี่ยปักใจเชื่อว่า พนักงานทำความสะอาดเป็นขโมย นะ พอคิดแบบนั้นเข้านะ มันก็เห็นแต่พิรุธของพนักงานทำความสะอาด แต่พอ รู้ว่า พนักงานทำความสะอาดไม่ได้ขโมยไป ภาพที่เห็นนี่ก็เปลี่ยนไป อันนี้เรียกว่าสังขารเป็นปัจจัยเกิดวิญญาณ และมันไม่ใช่เฉพาะกรณีแบบนี้เท่านั้นนะ ในชีวิตประจำวันทั่วๆไปเนี่ย เวลาเรามีความทุกข์ความเครียดเนี่ย ถ้าเรารู้สึกว่าเป็นเพราะ โลกภายนอกเป็นเพราะคนรอบตัวเนี่ย เช่นเราเห็นเขา ไปในทางลบทางร้ายเนี่ยเราก็เลยเป็นทุกข์ ให้ลองสังเกตดูได้ว่าบ่อยครั้งเนี่ยความทุกข์ของเราเนี่ย มันเกิดจากการที่เราตีความไปในทางลบหรือว่าเติมแต่งไปในทางร้ายหรือเปล่า นี่ถ้าเรารู้จักมันสังเกตนะมันทบทวน เอาประสบการณ์ที่เคยเข้าใจผิดที่ตีความในทางลบหรือว่าเติมแต่งในทางร้ายเนี่ย และทำให้เราเกิดความทุกข์เกิดความวิตกเกิดความเครียด หรือว่าเกิดความไม่พอใจเนี่ยเอามาเป็นบทเรียนสอนใจ มันช่วยทำให้เรารู้จักทักท้วงนะ ทักท้วง ว่าไอ้สิ่งที่เราเห็นเนี่ยที่จริงอาจจะไม่ใช่เป็นความจริงก็ได้เพราะว่ามันอาจจะมีการตีความไปแล้ว ในทางลบ หรือที่เรามองเห็นเนี่ยมองไปข้างนอกเนี่ยอาจจะมีการเติมแต่งไปในทางร้ายก็ได้ ไม่ว่ารับเข้ามา จะเป็นรูปรสกลิ่นเสียงที่ได้ยิน หรือมองออกไปเนี่ย มันมักจะมีการนะตีความหรือเติมแต่ง แล้วมันก็ไม่จำเป็นต้องเป็นทางลบนะทางบวกก็ได้ อันนี้ที่เขาเรียกว่าอคตินะ อคติฉันทาคตินะก็คือลำเอียงเพราะชอบ อันนี้ก็หมายถึงว่ามองเห็น คลาดเคลื่อนจากความเป็นจริงนะเพราะว่า มีความชอบ เขาทำอะไรก็ดูดีไปหมดเขาทำอะไรก็ดูถูกต้องไปหมด ทั้งที่ไอ้ที่ผิดก็มีที่พลาดก็มีแต่ว่า ไม่เห็นนะเพราะว่า มอง เห็นแต่ด้านดีอันนี้เพราะว่าลำเอียงเพราะชอบ หรือไม่ฉะนั้นก็ตรงข้ามนะ โทสาคติลำเอียงเพราะโกรธหรือลำเอียงเพราะกลัว ภยาคติ หรือว่าลำเอียงเพราะหลง อย่างกรณีของพระทิเบตเนี่ยนะ ในท่านก็เกิดโทสาคตินะ ทีแรกเกิดโทสาคติก็เลยเห็น เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยคนนั้นนี่ เหี้ยม ดุ เหมือนผู้ร้ายเหมือนมาเฟีย แต่พอเข้ามาขอบคุณ เข้ามาแสดงความเป็นมิตรนะ ก็เปลี่ยนไปแล้วนะฉันทาคติมาแทนโทสาคติ ก็เห็นเขาเนี่ย เป็นคนที่เป็นมิตรนะสุภาพเรียบร้อยนะ อันนี้ก็เป็น สิ่งที่เราควรจะสังเกตได้นะกับประสบการณ์ของตัวเราเองว่ามันเป็นอย่างนั้นบ้างหรือเปล่า ไม่ได้เป็นเครื่องเตือนใจเรา เพื่อไม่ให้เราเนี่ย ทุกข์ ที่สร้างขึ้นมาเอง บางครั้งความทุกข์เนี่ยนะเราไปมองว่าเนี่ยเป็นเพราะคนโน้นคนนี้ แต่ที่จริงมันเป็นเพราะการปรุงแต่ง การตีความในทางลบหรือว่าการเติมแต่งในทางร้ายของเรา ที่พระเจ้าตรัสว่าเนี่ย ธรรมทั้งหลายมีใจเป็นใหญ่มีใจเป็นหัวหน้านะสำเร็จได้ด้วยใจเนี่ย อันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งนะว่า โลกภายนอก ที่เราเห็น ผ่านตาหูจมูกลิ้นกายหรือแม้แต่ความคิดเนี่ย มันล้วนแล้วแต่เกิดจากการ หรือถูกกำหนดนะ ด้วยใจของเรา นะ ถ้าใจเราเป็นลบนะมันก็เห็นเป็นลบ ถ้าใจเราเป็นบวกมันก็เห็น เป็นบวกนะ งั้นการกลับมาดูใจของเราเนี่ยจึงเป็นเรื่องที่สำคัญมาก ถ้าไม่อยากให้เกิดไฟเผาในใจของเรา ก็ต้องกลับมาสำรวจ ตรวจตราหรือสอดส่องใจของเราว่า มันมีอคติ นะโทสาคติภยาคติหรือเปล่า หรือว่ามีการ เติมแต่งไปในทางลบทางร้ายหรือเปล่า ไม่งั้นเราก็จะสร้างนะ หรือก่อทุกข์ขึ้นมาในใจของเรา ทั้งที่ความจริงไม่ได้เป็นอย่างนั้น